สวัสดีครับอาจารย์หวิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารับนกบ้านอาจารย์หวินครับ ของอาจารย์มีนกหลิ่วตันทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
15 ตัวครับ
15 ตัวนะครับนี่ครับ นกเยอะแยะเลยแล้วก็มีนกพวกคูอ่างใช่ไหมครับ
คูอ่าง9 ตัวครับ
คูอ่าง9 ตัวเดี๋ยวเรามาชมหลิ่วตันกันนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะอาจารย์เขาแนะนำ อ่ะ ทีเด็ดเลยนะครับในชุดนี้ชุดหน้านี่
ครับนี่หลิ่วตัน
นี่ครับ
นี่ไม่ค่อยต่อแล้วครับเป็นนกมงคลไว้ฟังเสียง
อ๋อตัวนี้ฟังเสียงนะครับ
แล้วจะเอาถาดมาจดครูให้ดู
ได้ ดูนะครับขันโยนอยู่ข้างหลังนู่นก็หลายตัว15 ตัว เมื่อกี้ตอนมาขันโยนให้เจียวเลยนะครับ
นี่ครับนกมงคล
ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
หูช้างใหญ่เสี้ยนศอกคารมด้วยครับตัวเนี้ยเรียกคำ
อ๋อ หลิ่วตันคารมเสี้ยนสองหูช้างนะครับ สวยมากครับนกตัวนี้
มีขัดมีหนุนหมดเลยตัวเนี้ย
ตัวนี้คารมนะครับ
ครับ เสียงใหญ่เลยนะครับ
ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ นี่ครับหลิ่วตันจ้วดๆเลยนะครับ นี่ก็หลิ่วตันใช่ไหมครับอาจารย์
นะครับหลิ่วตัน
ครับหลิ่วจวดๆทั้งนั้นเลย วันนี้รับกลับบ้านหมดเลยนะครับหลิ่วตัน10 ตัว
มีตัวเมีย3
ตัวนี้เสียงใหญ่นะครับเนี่ย
อันนี้เสียงใหญ่
เสียงบึ้มเลยตัวนี้
นี่หลิ่วตันเพาะ2 ตัว
อ๋อลูกเพาะอยู่ข้างหลังบ้านใช่ไหมครับ
คารม อันนี้คารมหมดเลยครับคารมมีไอ้ตัวนี้เยอะเยอะกว่าเขานี่ก็มีบ้าง
อ๋อตัวนี้เยอะ
แต่ว่าตัวนี้ก็เยอะ แต่ตัวนี้เรียกคำคูคำหรือตัว
ตัวไหนครับตัวไหนครับอ๋อ เป็นหลิ่วตันเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับหลิ่วตันหมดเลย
เนี่ยผมขอชมหน่อย นี่ครับหลิ่วตันตัวนี้เสียงโตนะครับ นี่ครับ
ห้องเพาะก็โต
เสียงจวดๆเลยเนี่ย
ห้องเพาะในขันเพาะ ผมเพิ่งเอาเข้าไปได้ไม่ถึง15 วันเนี่ย ผมว่าไม่มีที่ไปรู้จะขายยังไงลูกก็ให้ขาย
<laughs>
ไอ้นี่เรียกคำคูคำครับคารม
ตัวนี้คารมใช่ไหมครับเรียกคำครูคำ
อันนี้เรียกคำคูคำ
ตัวนี้เสียงใหญ่ตัวนี้เพราะตัวนี้เสียงดี
จะลงมา
เสียงดีตัวนี้
เอาเขาหน่อยไม่คิดอันนี้ครูไม่กลัวใครเลยนะตัวนี้
ครับ
จะลงมาจะแปลกหน้าไหม แต่ขึ้นไปที่เก่ามันนะ ครูดีครับ อากาศมันเปลี่ยนด้วยเนาะ
ครับผมมาเย็นด้วยวันนี้
ครับ
จวดๆเลยนะครับ
ติดหัวแล้ว ครับ ขึ้นตั้งแต่2
ปึ๊บ
เดือนแรก
อ๋อนี่สลับปีกแตก
นะปีกแตกหมดตัวเลย
ทั้งตัว
ครับ เป็นนกสวยดีผมเก็บไว้
อืมครับ
อันนี้ คู่อ่างหนึ่งคำคารมที่ว่าจะให้ตาไปอ่ะ เนี่ยตัวนี้มีขัดมีนุ้นหมดเลย
ตัวนี้อ่างคารมใช่ไหม
แต่มันไม่ใช่อ่างอาชีพนะ
อืม
อ่างแบบว่ามีนกป่าเข้ามาจะมีอ่าง
อืม
คำหนึ่ง อันนี้ยอมรับคารมเยอะเลย
จาก อ๋อครับ
แต่นี่หลิวตันตัวต่อประจำผมนี่
อ๋ออันนี้ตัวเก่งเลย
เบอร์หนึ่งเลย
อ๋อ อ่ะ
เป็นนก
เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยเดี๋ยวออกไปข้างนอก
เอานี่ดีกว่า มันชอบฟูตรงนี้
อ่ะ อ่ะจดกลับไปอ่างนี้ก็ได้ครับ
สองกุกครับ
อืม
กลัวหรือเปล่ากลัวกล้อง
ตัวนี้ลุยตันตัวนู้นตัวเก่ง
ครับตัวเก่งคารมเยอะเลย
อืม
มีออดอ้อนดี
ตัวนี้คารมเลยแล้วก็ตัวนี้ก็คารมเหมือนกัน
ครับ อันนี้คารมแต่ว่าเป็นอ่างสองกุก
อืม
อ่างหนึ่งคำสองกุก ที่ว่าจะคัดให้ไป5 ตัวอ่างที่ว่าเก่าๆเนี่ยนะ
อ๋อครับ ครับ
ยังเสียดายมั้ง
โอ้โห
ตัวนี้ใครได้ไปแก้วเลย
สุดยอดตัวเนี้ยนะ
เอาไปลองดูก่อนก็ได้ มันมีนกเข้าเนี่ยมันจะไม่หยุดเลยตอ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 
อืม
เรียกขัดนุ้นมีหมดโตโตโตโกโก้มีหมด
อืม
อันนี้ก็มี
ครับ
สับอ่างนุ้นอ่างบางที ไปเจอนกป่าปล่อยคารมเยอะ
ครับ สอง สาม
เอ้าโอ้
อ๋อตรงนั้นอ่างคารม
เอาครับ นี่ตัวหนึ่งอารมณ์
ครับ
คืออ่างสามคำ
ตัวนี้หลิวคารม
แล้วแต่นะ อันนี้หลิวคารม
ครับ
ลูกเพาะ
อันนี้เป็นลูก25ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อมีหลิวเนี่ยเป็นมีนกเพาะทั้งหมดกี่ตัวนะ
สอง
สองตัว
ครับ
ครับจากข้างหน้าเมื่อกี้ลูกป่าหมดเลย
ลูกป่าหมดเลยหลังบ้านก็ลูกป่าหมดเลย
ครับมี ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับที่เป็นลูก25
นี่ครับมีไม่กัดไม่หยุด
ตัวนี้ตัวเก่งอีกตัวหนึ่งหลิวตัน
ครับ สนับปีกแตกหมดตัวนะหลิวตันตัวนี้
อ๋อสลับปีกแตกหมดตัว
ครับหมานตัวนี้ เป็นนกที่ว่า เลิกหยุดขันเขาเหยียบเลย
อืม
พอเล่นจนเหนื่อยกันแล้ว
ตัวนี้
มันไม่เอาแล้ว นกป่าโดดใส่เลย
ตัวนี้ ตัวนี้ลูกป่าตัวเก่งเลย
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อย ตัวนี้หลิวตันนะครับหลิวตันตัวเก่ง
จำหมดไม่เอาไป
ตัวนี้เป็นอ่างคารม
เขียน ครับ อ่างทุกยกอ่ะตัวนั้นเริ่มครูใหม่ก็อ่างใหม่
หลิวตันนี่จวดนะครับเนี่ย ข้างล่างนี้หลิวตันนะครับ1 2 3 4 5นี่ครับนี่ก็หลิวตันตัวที่6แล้วอันนี้หลิวตันเป็นตัวที่6แล้ว นี่เลยหลิวตันทั้งหมด
ลงพื้นมันไม่ค่อยลงพื้นนกผมไม่ค่อยเอาลงพื้นเนาะ
ครับ ครับ
ก็เข้าใจอยู่ว่านกมันบางตัวก็ลงพื้นก็ไม่เอาเลย
ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกนะครับว่ามีหลิวตันทั้งหมดอีกกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปชมกัน
อยู่นี่6
ครับ6แล้ว
อยู่โน่น2เป็น8
2นู่น2เป็น8
นี่9อันนี้เสียงน้อยไม่ขี้เกียจขันครับ เดี๋ยวตามตัวเนี้ย
ครับเดี๋ยวผมขอชมหน่อยตัวนี้ตัวที่9
6 9ไม่ค่อย
ตัวนี้เป็นตัวที่10นะครับตัวนี้ตัวที่10หลิวตันแล้วมีตัวไหนครับ
มีตัวนี้ตัวที่11อันนี้ตัวที่11
ตัวนี้ตัวที่11นะครับหลิวตัน
ครับ ต้องเอาลงมาจดกัน อันนี้ตัวที่11นกต่อเล่น เป็นนกเร็วทีครับตัวเนี้ย เปรียวหน่อยแต่ว่าเล่นดี
ครับ
อันนี้ถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรเราเป็นนกตก
ตัวนู้นก็หลิวตันเหมือนกัน
ครับตัวโน้นอีก
ครับ
อันนี้
ตัวอันนี้หลิวตัวที่12ใช่ไหม
9 10 11 12 12แล้ว
ตัวนี้ตัว ที่12ละ ตัวนี้หลิวตันเสียงเล็กตัวที่12
ครับ ไอ้นนนะขี่เป็นนกขี่นกป่าเขาร่วมขี่ แต่อันนี้มันเป็นขากวกทับเลยจะเอาไปก็ได้ไม่เอาก็ได้
ตัวไหนมันเป็นไงนะ
มันขามันคนเก่าเขาต่อมาไงมันถูกเหี่ยวหรืออะไรเขาก็ มันมาสายต่อแล้วผมเป็นคนที่3ที่4แล้วมั้ง
นกหลายปีละ
อายุดีแล้ว
ครับ ครับ
อายุ3 ปีขึ้นแล้วล่ะ
ครับ
เขาก็ได้เยอะ
แล้วมีตัวไหนอีกครับเนี่ย
นี่ไอ้รถ14
ตัวนี้เป็นตัวที่13แล้วก็ตัวที่4อยู่ไหน14อยู่นู่น
โน่นครับ
ครับตัวนี้ตัวที่ 13
แล้ว 15 16 แล้วเอาไว้ก็คูหรอกตัวนี้
เสียงใหญ่คารมหลิวตัน
ครับอารมณ์ขัดเลย
ครับ หลิวตันคารมเสียงใหญ่
มันหลายจัดก็เล่นไม่ไหว
เยอะจัดนะครับ
18ต่อครับ
หลิวตัน18ตัว อันนี้ตัวที่เท่าไหร่นะครับเนี่ยเมื่อกี้14
15
15อ๋อ15 นู่น
16 ครับ15ตัวโน้น
อันนี้14 14สิงโต
ครับ
อันนี้ตัว13เสียงเล็ก
ครับคนนี้จะเป็นเสียงพอๆแต่เข้าป่าก็เสียงกลมบ้องเลยนะ
ครับ
พอดีฟังได้อยู่
ตัวนี้ตัวที่
ไม่เล็ก
นั่นแหละ ตัวในกรงใหญ่เนี่ยเป็นตัวเมียนะครับเป็นหลิวตันตัวที่15นะครับ ตัวเมียแต่ว่าคูดีนะครับพี่ว่าคูดี
เอาอยู่ เอานกโดดลงมา
ไข่มาหลายรอบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับไข่ลม2 รอบแล้วครับ
ไข่ลม2รอบแล้วนะครับ
เอาอยู่หรอก
นี่ครับตัวเมียนะครับ ไข่ลมมา2ครั้งแล้วนะครับ คูแล้วเมื่อกี้ ครับจะเอาอีกแล้ว นะครับ เป็นนกเสียงกลางๆนะครับ ตัวเมียตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นตัวที่15แล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวที่16กัน
โกโกสองกุกเต็มเลย
ตัวนี้สองกุกเต็มเสียงใหญ่อกล่อง ครับเดี๋ยวผมขอดูอกหน่อยให้ เขาหันหน้ามาก่อน
เข้ากูด จะไข่แล้วมั้งนี่
นะครับ ตัวนี้อกล่องยาวนะครับ นะครับหันหน้ามาเมื่อกี้ละ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกที จะไม่เห็นอกเลย
สีดีด้วยเนาะ
ครับเอาตัวนี้อกร่องยาวนะตรงกลางร่องลึกด้วย
ผัวต้องเมียเลย
อ๋อตัวนี้หลิวตันทั้งคู่นะครับ
ครับ
ตัวที่16กับ17
ครับ
นะครับ
ตัวเมียหางยาวตัวผู้หางสั้น
อ๋อตัวผู้ข้างบนนะตัวนี้ตัวเมีย อันนี้เคยได้ลูกยังครับเนี่ย
ยังครับเข้าใหม่ทั้งนั้นเลย
ยังไม่ได้ อันนี้เพิ่งจะจับคู่ใหม่นะ
นี้เสียง หลิวตันตัวนี้เสียงเพาะคม เร็วเข้ากับ เสียงพอๆกันเร็วลองเข้าดู ยังไม่ได้ลูกสักคอก
โอ้โห
ก็เลยโทรไปหาจิต้าโทรไปเล่นหนึ่งนะมีคนเอาไหม
ครับ
เมียมาเหรอ
นี่ครับนี่เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวในบ้านกันอีกครับ
หน้าใหม่ๆมาจะคูเอาเด็กมาใส่มันจะคู
ครับ อ่างเยอะไหมครับตัวนี้
เยอะ8 คำได้เลยครับ เรียกขัดอ่างหนุนอ่าง
นี่ครับขยับปีกแก๊บแก๊บแก๊บอยู่นะครับ
จะเอาอ่างมาประกบกันให้ ที่ว่าจะ5 ตัวเนาะ
ครับ ตัวนี้อ่าง8 คำนะ
อันนี้ 11 ตัว
ผมว่าจะอยากฟังเสียงตัว8คำนี้จังเลยอ่ะ กระดิกปีกแก๊บแก๊บแก๊บอยู่เนี่ยลองมือแย่ก่อน เชื่องนะครับเนี่ยแย่ไปก็ ลูบหัวได้เลยเนี่ย นะครับลูบหัวเล่นได้ เชื่อง <laughs> แต่ว่าไม่คู8คำเจ้าของว่า8คำเชื่องมากเลย โอเค
มันอ่างคำหนึ่งแต่มันไม่อ่างอาชีพแต่ตัวนี้อ่าง3
3ตัวนี้คือคูอ่างหมดเลย
ครับ
นี่คืออ่างหมดเลย3ตัว1 2 3
เอา อันนี้นกใหม่เพิ่ง
ตัวไหน
ได้วันที่ 3อันนี้ไก่ต้องไปจดกับมันอยู่ม่วงแล้ว
ตัวไหน อ๋อตัวนี้ก็คือเป็นนกที่เราเล่นประจำ ใช่ไหมครับ อันนี้พี่เขาว่าตัวนี้เป็นตัวเก่งนะครับนกต่ออาชีพ
อันนี้ เคยนับได้12 คำครับ
ตัวนี้เคยนับได้12คำคือเป็นครูอ่างเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อย
อ่างจะเยอะเยอะกว่าเขา เป็นนกต่อหมาน จะเลย50ขึ้นแล้วนะ
ตัวผ้าสีแดงใช่ไหมครับเนี่ย
ครับแต่ยังไม่เกณฑ์นะ
อ่างเยอะเลยเหรอ
ครับเยอะเลย
โอ้รถอ้อยนะครับ
ที่จะเล่น คนที่จะเล่น
ครับ
มันก็อยู่ที่ น้ำเลี้ยงด้วยแหละ ถ้ามันคึกดี มันอ่างเยอะตัวนี้ตอนที่เขาส่งมา
ครับ ครับ อ๋อเคยอ่านถึง12คำตัวนี้เป็นนกต่อ
ครับ นกต่อ
อ๋อตัวนี้
อันนี้ก็นกต่อ
ครับ
แต่ติดดิ้นๆหน่อย
อ๋อครับผม
นี้สองตัวนี้
อ๋ออันนี้คื
แล้วก็สามตัวนี้
อตัวที่หนึ่งหลิวเฟือง
ครับ
ครับแล้วก็อันนี้
นี่ตัวที่สองเสียงใหญ่หรือเฟือง
ตัวที่สองนะครับเสียงใหญ่หลิวเฟือง
แล้วก็ตัว ที่สามตัวนี้
ครับ
แล้วก็ไอ้ตัวนั้นเกือบตันที่ว่าตัวน้อยๆน่ะ
อืมอ๋อครับ
แต่ตัวนั้นเกือบตันตัวที่สี่ตัวที่ห้าก็ห้องเพาะ
แม่แต่ผมไม่อยากไฟอ่างตัวนี้จังเลย
อ่างสามสี่ฮะ
เชื่องนะครับตัวเนี้ย เชื่องดี
ครับเชื่องดี ไม่ค่อยดิ้นนก4 ปีแล้วผมไปซื้อกับคนแก่มา
อืม
เรียกไปนั่งฟังมันลงขัดอ่างหนุนอ่างดี
อืม
แล้วมันลงปีกดิ๊กๆทั้งวันเลย
ครับ ขยับปีกดี
มันจะ
อ๋อ ลูกป่าใช่ไหมครับเนี่ย
เพิ่งได้20 วันลูกปลาหมดเลยครับ
ลูกป่าตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียอันนี้คือเราเทียบลูกไว้ ครับอันนี้พี่เขากำลังจะ
อันนี้ถ้าแยกออกไปขันเลยนะขันเดี่ยวเลยนะตัวเมียตัวเนี้ย
ตัวเมียตัวนี้นะครับ
ขันอย่างกับตัวผู้ดิ
อืม
เอาไม่เชื่อเอาลองออกไปแล้วก็ขันเลยมันขันทุกเย็นมันแบ่งกันมันจะขันแยกกันเลย
อืม ครับอันนี้เรารอผสมอยู่อันนี้ผมมารับกลับหมดนะครับจะหมด10 กว่าตัว
อันนี้อ่าง
ตัวนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ่างหนึ่งคำ
ตัวนี้คู่วางหนึ่งคำนะครับ แล้วตัวเล็มริมข้างในอ่ะ
นกใหม่ครับเพิ่งได้ 6-7 เดือน
อ๋อ อ๋ออันนี้นกใหม่นะครับ
ครับ
แล้วตัวนี้ครับตัวเนี้ย
ไอตัวนี้เป็นนกคูหนุนครับ
อ๋อคูหนุน
เจ้านาย
นี่ครับตัวนี้เป็นชุดหลิวตันนะครับที่ผมจะรับกลับวันนี้ครับเนี่ยชุดล่าง ทั้งหมด10 ตัวเนี่ยครับ ก็ เป็นศูนย์รวมหลิวตันอีกหนึ่งที่นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ของอาจารย์หวิน ครับ ตัวนี้เป็นหลิวเฟืองนะครับนานๆเขาว่านานๆหลุดกุกทีหนึ่ง หลิวเฟืองนี่ยังไม่ได้รับกลับนะครับ ครับข้างล่างนี่เป็นหลิวตันเลยนะครับ ชุดหลิวตัน นี่นะครับเดี๋ยวเราได้เอาหลิวตันมารวมทั้งหมด10 ตัวนะครับ หลิวตันทั้งหมด17ใช่ไหมครับยังไม่ได้ขนมาทั้งหมด
ครับ
ครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างครับพี่ครับพี่ ตัวนี้เป็นอะไรนะ
หลิ่วตันเสียงน้อยครับ
ตัวนี้เสียงเล็กนะครับ แล้วก็
อันนี้หลิ่วตันตัวนี้เก่งครับ ตัวนี้
อ๋อ ตัวนี้ตัวนกต่อตัวเก่งใช่ไหม
ตัวนี้คารมเรียกคำคูคำครับ
อ๋อ ตัวนี้คารมคือตัวที่สองนะครับ
ครับ ตัวนี้ก็เรียกคำคูคำ
ตัวนี้ก็เรียกคำคูคำคือตัวที่สาม
อันนี้นกต่อตัวหมานตัวหนึ่งครับ
ตัวที่สี่คือตัวหลิ่วตันตัวหมานเลย
ครับ ตัวนี้ตัวหมาน ตัวโน้นตัวสุดท้าย
อันนี้คือตัวที่ห้าก็หมานเหมือนกัน
นี่ครับ ตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวที่หก
สาม อันนี้ไม่เป็นนกมงคลไว้บ้านครับ
อ๋อ ตัวนี้นกเฝ้าบ้าน ตัวที่เจ็ด
ครับ
ตัวที่แปด ที่เก้าเนี่ยคือ แล้วก็อันนี้ 10 11
ครับ ไอ้พวกนี้หางร่วนๆ เล่นครับ
อันนี้คือ 11 แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกหกใช่ไหมครับ ที่ยังไม่ได้ขนเข้ามานะครับ หลิ่วตัน เดี๋ยววันนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะนำนกอันนี้กลับบ้านไปก่อน เดี๋ยววันเสาร์ผมมารับอีก เพราะว่าผมขนกลับไม่หมดนะครับ ก็ <laughs> ยังไงเดี๋ยวผมก็ขอบคุณมากนะครับ พี่อาจารย์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็จะได้นำนกไปทุก ๆ ตัวนะครับ ไปทำคลิปที่บ้านอีกทีนะครับ ว่าแต่ละตัวนะครับจะมีเสียงร้องเสียงขันประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจบคลิปไปเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับ ครับ